สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ เมื่อนึกถึงคุณ เขานึกถึงเรื่องอะไร ว้าว เมื่อนึกถึงคุณ เขารู้สึกถึงเป็นความรักต้องห้ามอะ เดี๋ยวนะ อันนี้ยังไม่ชัวร์ คือมีความรู้สึกว่าโอเค มันเป็นรักสามเศร้า เป็นรักต้องห้าม เป็นอะไรที่ เหมือนกับว่า ถ้าไม่ใช่คุณก็เป็นเขาอะที่มีตัวจริงอยู่แล้ว หรือมีครอบครัวอยู่แล้ว อาจจะเป็นเขาที่มีครอบครัวอยู่แล้ว แต่ดันมาชอบคุณ ดันมาปิ๊งปังกับคุณ หรือว่าแบบถูกอกถูกใจ ค่อนข้างหลงหลงมากๆเลยทีเดียว หัวปักหัวปำเลยก็ว่าได้นะคะ กับ อีกกรณีนึงอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่มีครอบครัวอยู่แล้ว แต่เขาก็ดันไปชอบคุณ ทั้งๆที่รู้ว่า มันไม่สมควร มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นอะไรที่ต้องห้าม มันเป็นอะไรที่ผิด คือไม่ใครก็ใครอะมีเจ้าของอยู่แล้วอะแล้วมันเจ็บปวด เขานึกถึงความเจ็บปวด นึกถึงความเสียใจ อันนี้เบื้องต้น เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมนะคะ กับอีกกรณีหนึ่งนะ ที่เรารู้สึกก็คือว่า คุณกับเขาอ่ะอาจจะเคยรักกัน เคยคบหากันหรือว่าแบบจริงจัง หรือว่าเคยแต่งงานกันมาแล้ว เป็นสามีเป็นภรรยากัน แล้ว ไม่ใครก็ใครอ่ะ ไม่เขาก็คุณที่แอบนอกใจ แอบมีคนอื่น แอบมีความสัมพันธ์กับคนอื่น หรือว่าทำตัวเจ้าชู้ แต่เราว่าเป็นฝั่งเขามากกว่า แล้วพอนึกถึงคุณ นึกถึงความรักในครั้งเก่า นึกถึงเรื่องราวดีๆระหว่างคุณกับเขา มันก็เลยทำให้เขาเจ็บปวด อันนี้เป็นอีกกรณีหนึ่ง แต่จะสังเกตว่าไม่ว่ากรณีไหนอ่ะ มันเหมือนกับ มันมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วมันมีความเจ็บปวด มันเหมือนเป็นรักที่ไม่ใช่เราสองคนอ่ะ มันเป็นรักสามเศร้า นะคะ แล้วนึกถึงเรื่องอะไรอีก เขา จริงๆแล้วอ่ะเขานึกถึงเรื่องราวดีๆระหว่างคุณกับเขาที่ตอนนี้ มันเหมือนกับว่ามันทำได้แค่คิด มันทำได้แค่จินตนาการหรือว่าอยู่นิ่งๆเฝ้ามองอยู่ห่างๆอยู่ไกลๆหรือคิดถึงเท่านั้นนะคะ take action อะไรมากไม่ได้ถามว่าอยากไหมอยากมากๆเลย เพราะฉะนั้นน่ะมันไม่ใช่ ไม่ว่ามันจะเป็นกรณีไหน ไม่ว่าเคสของคุณนะมันจะไปตรงกับกรณีไหนที่กล่าวมาข้างต้น3กรณี นะคะ มันก็เป็นอะไรที่ จับต้องไม่ได้ทั้งนั้นน่ะเป็นอะไรที่ เหมือนกับ ไม่สามารถทำอะไรได้ดั่งใจ ไม่ว่าคุณจะมีเจ้าของแล้วเขาก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี หรือเขามีเจ้าของเขาก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เพราะต่างคนต่างติดเจ้าของหรือเป็นกรณีสุดท้ายที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือเคยรักกันเคยเป็นครอบครัวกันเคยแต่งงานกันแต่ว่าเลิกลากันไปแล้วเพราะว่ามันมีเหตุการณ์มันมีคนที่ทำผิด มันมีเรื่องของบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องมันมีความเจ็บปวด เพราะฉะนั้นตอนนี้คือมันจบไปแล้วแล้วมันทำอะไรไม่ได้คิดถึงไหมคิดถึง เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนทั้ง3กรณีคือคิดถึงมากอยากเจออยากกอดอยากอยู่ใกล้อยากพูดคุย อยากได้ยินข่าวข่าวอยากส่งข่าว ไปหาคุณนะคะ แต่ ทำไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่คิดหาวิธีด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบคิดถึงเฉยๆ แต่แบบเหมือนจะหาวิธีอ่ะจะทำยังไงดีถึงจะกลับเข้าไปในชีวิตของคุณหรือจะคุยกับคุณหรือจะสื่อสารอะไรกับคุณได้ เขานึกถึงเรื่องอะไรอีก มันเป็นเรื่องรักสามเศร้าจริงๆอะแล้วเขารู้สึกถึงแบบ ถามว่ามีความสุขไหมมันมีความสุขแวบๆแต่มันก็มีความวุ่นวายด้วยในความสัมพันธ์เนี้ย มันมีความวุ่นวายมันมีอะไรหลายๆอย่างรวมกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเขาอะมันเหมือนกับขยับเขยื้อนลำบากทำอะไรได้ไม่เต็มที่สักเท่าไหร่ มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็ทำอะไรผีผามไม่ได้ทั้งๆที่ใจเขาเนี่ยค่อนข้างรุ่มร้อน ค่อนข้างที่จะแบบ ใจร้อนอะอยากทำนู่นทำนี่อยากทำตามใจตัวเองแต่พฤติกรรมหรือการกระทำของเขาที่ทำได้จริงๆคือนิ่งต้องนิ่งเอาไว้ ต้องแบบควบคุมสติอารมณ์ตัวเองให้ได้มากๆแล้วทุกอย่างมันไม่อย่างนั้นอะทุกอย่างมันจะยิ่งวุ่นวาย มากกว่าเดิมตอนนี้ยังแค่5ไม้ยังเป็นแค่เรื่องจุกจิกจุกจิกแบบรบกวนใจเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเขาไม่นิ่งแบบนี้นะ มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ปัญหามันจะตามมา ก็ถือว่าเขาค่อนข้างมีสติ เอาล่ะ มาดูกันเป็นกรณีไปนะคะ ถ้าเป็นกรณีที่ตัวเขามีครอบครัวอยู่แล้วเขาก็คิด พอเขานึกถึงคุณ เขาก็รู้สึกว่ามันต้องควบคุมจิตใจ มันต้องเก็บอาการเอาไว้ รักแค่ไหนก็ต้องเก็บเอาไว้ เพราะว่าเขาจำเป็นที่จะต้องดีกับครอบครัวเขาหรือคนของเขา เขาจำเป็นที่ต้องเลือกทางที่ถูกต้องหรือทางที่ดี ทางที่เหมาะสม ทางที่ถูกศีลธรรม หรือกรณีที่สอง ถ้าคุณมีครอบครัวแล้ว เขาก็ไม่ควรเข้าไปยุ่งกับคุณ เพราะมันผิดศีลธรรม เขาต้องเลือกทางที่ถูกที่ควร และมันเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน มันดีกับคุณด้วย ที่เขาจะทำได้แค่รักอยู่ในใจ แต่ไม่แสดงออกหรือไม่ทำอะไรให้มากกว่านี้ ไม่ให้เกินเลยมากกว่านี้ เพราะไม่อยากดึงคุณลงมาแบบ ทำอะไรที่มันเสียหายหรือผิดศีลธรรม ให้คนอื่นต้องมองคุณไม่ดี ให้ อะไรมันแย่ไปกว่านี้อะค่ะ จำเป็นต้องเลือกทางที่ดี และถ้าเป็นกรณีที่สาม ที่คุณกับเขา อาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน เคยเป็นสามี เคยเป็นภรรยาเก่า กันมาก่อน สิ่งที่เขาจะทำได้ตอนนี้ก็คือ อะไรก็ตามที่มันดีกับคุณ ดีกับครอบครัว ยิ่งถ้าคุณสองคนเนี่ยเคยแต่งงานเป็นครอบครัวกัน แล้วก็เคยมี แล้วก็มีลูกด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เขาจะทำได้ก็คือ ดูแลหรือ ทำให้ได้เท่าที่เขาจะให้ได้อะ คือ อาจจะแบบ support เรื่องของการเงิน หรือว่าทำหน้าที่พ่อทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุด หรือถ้ากรณีที่คุณสองคนยังไม่มีลูก ถ้าคุณมีปัญหาอะไร เขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ อาจจะเป็นเหมือนในฐานะเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนเก่า เพื่อนที่สนิทอะไรแบบเนี้ยก็ได้ เพราะยังไงก็เคยเป็นสามีเป็นภรรยากัน หรือเขาอาจจะเห็นคุณยังเป็นคนในครอบครัวของเขาอยู่ ถึงแม้จะแยกทางกันแล้ว แยกกันอยู่แล้ว ห่างกันไปแล้ว ถ้าคุณมีปัญหาอะไร เขาก็จะอยู่ตรงเนี้ยคอยช่วยเหลือคุณ เขาจะ support คุณ คือจะให้ความรู้สึกดีๆ ให้ความหวังดีกับคุณ ให้ความรักเท่าที่จะทำได้ หรือถ้ามันได้มากกว่านั้น ถ้ามันสามารถกลับมาเป็นครอบครัวกันได้อีก กลับมาดูแลกัน มาอยู่ด้วยกันได้อีก เขาก็จะทำถ้าเป็นกรณีที่3ก็คือสุดแท้แล้วแต่ว่าคุณสองคนจะตกลงกันยังไง จะดีลกันยังไงว่า เราจะอยู่กันในฐานะอะไร จะกลับมาคืนดีกันไหม หรือว่าจะเป็นแค่เพื่อนกัน แล้วก็ดูแลกันไปห่างๆ ก็ตามสะดวกนะคะ ประมาณนี้ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ